สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ ตอนเที่ยงๆครับ หยุดงานครับมื้อนี้เลยมาเลาะหามิ้มหาผึ้งครับ คนเราเป็นพ้อแล้วครับฮังหนึ่ง อยู่ไสไอออด ตำบ่ พ้อแล้วครับฮังหนึ่ง ใส่ โอ้ เห็นแล้วครับ โอ้ มันสิบ่กินยากหรอบ่
ป่าเล็บแมว
ครับ ฮะ โอ้ กินยากเด้อครับนี่ตัวนี้ เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่นี่ ใส่งูสิง
โอ้ หัวงามอยู่ เต็มอยู่ ปลาก่อน
เฮ็ดทางเข้าไปแล้วครับเนี่ย กำลังเฮ็ดทางเข้าไป มันอยู่เวียงจากทางนั้นมานิดหน่อยตัวนี้
ตอนนั้นบ่ค่ำก็ได้อยู่
เห็นเลยนะ โอ้ เข้าไปนำเพิ่นบ่ได้เด้อครับนี่ นั่นครับ เห็นบ่ครับนะ นั่นๆๆ เห็นบ่ครับนะ เห็นบ่ เห็นบ่นะ ซูมให้เบิ่งครับ มันอยู่แล้วครับ ฮังหนึ่ง กำลังเอาครับ หยุดงานครับ มาเลาะหามิ้มหาผึ้งคือเก่าครับ กำลังเอา
งามอยู่
นายอยู่ข้าบ่นะ แข็งลงตัวละ จัดไปพี่ไง อื้อหือ แตกคักเลย หัวหนามยางสวยครับตัวนี้ สวยงามเลยครับ งามเนาะตัวนี้เนาะ ยางสวยเลยครับนี่ โอ้ย คัก ตะมุตะมิเลยครับนี่
เอองาม
มาแล้วครับห้างหนึ่ง หาตัวครับหาตัว